ผมว่าไอ้ตัวรุ่นนี้นะครับฟันธงเลยว่ามันเหมาะกับการใส่ที่นิ้วชี้มากที่สุด ไม่ใช่การใส่ที่นิ้วชี้ธรรมดานะฮะจะต้องเป็นคุณลูกค้าที่ชอบเครื่องประดับที่มันดูมีลูกเล่น เพราะว่าผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณลูกค้าน่าจะพอคุ้นๆตาไอ้แหวนทรงนี้มาไม่มากก็น้อยใช่ไหมครับเพราะว่าผมเนี่ยหยิบมันเอามาเล่าค่อนข้างบ่อยนะครับซึ่งผมก็รู้สึกว่าเอ้ยเออมันก็คงเหมาะกับคุณลูกค้าที่ชอบแบบเรียบๆแหละแล้วถ้าหากว่าเป็นคุณลูกค้าที่ไม่ได้ชอบความเรียบล่ะเออตรงนี้เราจะทำยังไง มันก็เลยเป็นที่มาให้ทำตัวรุ่นนี้ออกมาครับผม มันก็มีชื่อรุ่นว่าตัวรุ่น Lycan Stone ครับ ซึ่งไอตัวรุ่นนี้เนี่ยก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของความหมายของหินเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันพิเศษกว่าตัวรุ่นอื่นๆ ตรงที่ว่ามันเป็นแหวนหินที่เหมาะกับลูกค้าที่อยากจะใส่เป็นเซตได้เลยนะ เพราะว่าจากไอตัวชื่อรุ่นเนี่ยคุณลูกค้ารู้สึกว่าเหมือนมันคลับคล้ายคลับคาอะไรไหมฮะไอตัวชื่อรุ่น Lycan Stone เนี่ยใช่แล้วฮะก็คือต่างหูรุ่น Lycan ครับผมแล้วก็ไม่พอครับยังมีตัวแหวนเงินรุ่น Lycan อีกครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นดีไซน์ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเลยเพียงแต่ว่าเราแค่เอามาปรับเป็นสินค้าประเภทอื่นเฉยๆก็เลยทำให้ลูกค้าที่กำลังอยากจะซื้อตัวรุ่น Lycan Stone นี้เนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปใส่เป็นเซตคู่กับตัวเครื่องประดับอื่นๆได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราย้อนกลับไปเรื่องของตัวความหมายของหินกันดีกว่านะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยแก่นของมันคือแหวนหินมงคลครับผมตัวหินเนี่ยก็มีทั้งหมด สิบแปด ชนิดเลยนะครับซึ่งใน สิบแปด ชนิดนี้นะครับก็จะแบ่งได้เป็น สี่ ความหมายหลักครับผมก็คือ หนึ่ง การป้องกันสิ่งไม่ดี สอง การเสริมด้านความมั่งคั่งร่ำรวย สาม เสริมด้านการเจรจาและความรักความสัมพันธ์และ สี่ ครับผมก็คือเสริมด้านสมาธิให้มีความแน่วแน่มั่นคงครับผมสรุปเลยนะครับคุณลูกค้าที่อยากจะได้แหวนหินสำหรับนิ้วชี้ที่มีลวดลาย แล้วก็อยากจะใส่แบบที่เป็นเซตเข้ากับตัวเครื่องประดับตัวอื่นๆด้วยเนี่ยรุ่น Lycan Stone คือคำตอบเดียวของคุณครับผมสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะสั่งซื้อสินค้านะครับผ่านทางเว็บไซต์ oro accessory com ได้เลยนะครับหรือว่าคุณลูกค้านะครับมีข้อสงสัยในส่วนไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาสอบถามกับทางแอดมินของเราได้ตลอดเลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ